Dinobox สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับนิสสันมาร์ชนะครับ มาติดตั้งกับกล่อง Dinobox Pro AI นะครับ 99 ดับ อันนี้ผมตั้งเสียงหอบไว้เสียงหอบเสียงที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชัน ภายในกล่องกันนะครับอันนี้ติดตั้งเสร็จไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับ อันนี้โหมด AI ครับผม เดี๋ยวมาดูความไวโหมด AI นะครับ คันเร่งติดเท้าครับ โหมด AI นะครับ ทำงาน auto ฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นโหมด F อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้โหมด AI สามารถ ปรับ manual ได้นะครับโหมด F มีให้ทั้งหมด 99 ระดับครับผม สตาร์ทที่ 10 นะครับ 10 20 30 40 50 60 70 80 90แล้วในแต่ละ ระดับนะครับสามารถ ใส่ความละเอียด เข้าไปได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 90 นะครับ จะใส่ 91 92 93ก็คือกดปุ่มเมนูนะครับค้างไว้ ตัวเลขพลิกขึ้นมาครับแล้วก็ใส่ กดปุ่มอัพนะครับ อ๋ออันนี้ผมตั้งไว้ที่ 99 แล้วนะครับ คันเร่งตัวนี้ แล้วก็ลดมาได้ครับ96 97 94 93 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะครับ เซตค่าโดยการกด ปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ จะเป็นที่ 99 นะครับ ดูคันเร่งนะครับดูรอบนะครับ สัมผัสคันเร่งนิดเดียวนะครับ รอบมาไปไวครับ ฟังก์ชันต่อไปเป็นโหมด S โหมดปิดควันนะครับอันนี้เบนซินไม่ใช้อยู่แล้วครับ ฟังก์ชัน H โหมดเดินหอบนะครับ ตั้งไว้เสียงที่1เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงหอบครับ โหมด U เป็นโหมดล็อกรอบออกตัวหรือว่ารถติดเครื่องเสียงชาร์จแบตสามารถล็อกความเร็วได้เหมือนกันครับ cruise control สามารถประยุกต์ใช้ได้ครับผม การใช้งานก็คือ ความเร็วที่เราต้องการเลยครับหรือว่ารอบที่เราต้องการ กดปุ่ม up นะครับ ผมจะ ตั้งรอบไว้ที่ประมาณ 2,000 กว่านะครับกดปุ่ม up ทันที ผมปล่อยขาคันเร่งแล้วนะครับละแล้วจะเป็น U กระพริบนะครับรอบจะค้างไว้ การยกเลิกก็จะมี2อย่างนะครับกดปุ่มเมนูก็ได้นะครับโทษทีครับกดปุ่ม up ยกเลิกหรือว่าสัมผัสขาคันเร่งก็ได้นะครับ สัมผัสขาคันเร่งนะครับ รอบก็จะลงมาครับ จะปลดล็อก จะกลับมาที่โหมด AI อัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นโหมดล็อก กันขโมยนะครับ โหมดนี้ การใช้งานก็คือกดปุ่ม up 2ทีครับ สะบัดขาคันเร่งครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ รอบไม่มา ผลเราก็กดปุ่ม off 2ทีครับ จะกลับมาที่ฟังก์ชัน F อัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน E นะครับ เป็นโหมด Eco ประหยัดน้ำมันโหมดนี้ ก็เข้าโหมด E ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โหมด O จะเป็นโหมดการลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าโหมดนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้เลยครับผม เราจะกลับมาที่โหมด AI อัตโนมัติของเราต่อนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงหอบกันครับนี่เสียงหนึ่งนะครับ เสียงที่หนึ่งนะครับ หอบแต่ละเสียงสามารถใส่ความดังได้ถึง9ระดับนะครับ อยากให้หอบดังหอบเบาแค่ไหนสามารถใส่ได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้เสียง2ครับ มีทั้งหมด54เสียงนะครับ เสียง2ก็จะไวขึ้นมาอีกหน่อยนะครับให้ฟังเสียง2เสียงหนึ่งครับ โอเคครับผม ก็สนใจทักแชทเข้ามาได้นะครับ ราคา 1,890 บาท พร้อมติดตั้งนะครับติดตั้งฟรี หรือว่าสินค้ามีบริการจัดส่งนะครับ 1-2 วัน รับสินค้าได้เลยครับ สินค้าจะส่งให้ทุกวันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ กับนิสสันมาร์ชครับ ขอบคุณครับ